ถ้าไม่มีคนดูไม่มีพี่ๆที่เขา support ผมคนดูเราเนี่ยก็จะไม่มีผมก็จะไม่มีหนังที่สไตล์อย่างนี้ที่ผมทำด้วยไงมันก็เลยต้องทำให้เขาแบบ
อ่า
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โปรเจกต์มือปืนก็เริ่มมาจากตอนวัยหนุ่มครับพี่ตอนปิดกล้องวัยหนุ่มอะครับก็ผมไปถ่ายที่เพชรบุรีอยู่แล้วก็มีพี่พี่ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอะครับเขาเขาพาผมไปเรียนปิดกล้องครับแล้วก็พี่เขาบอกว่าไม่อยากทำหนังมือปืนบ้างเหรอซึ่ง
ครับ อ่า อืม อ่า
มือปืนมันเป็นเรื่องที่แบบผมได้ยินหรือเคยดูมาตั้งแต่เด็กๆวัยรุ่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับก็ก็มีความสนใจ
ครับ อืม
อยู่ประมาณนึงเลยล่ะครับพี่พอพี่เขาพูดมาก็เลย
ครับ
อ่าบอกพี่เขาว่าแต่ผมไม่ไม่รู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับมือปืนเขาบอกว่าอ่าเดี๋ยวเขาพาไปเจอตัวจริงเงี้ยครับ
อ่า
ครับ
ก็ได้มีการไปพูดคุย
ใช่ครับไปเรียนฐานข้อมูลครับพี่
อืม อืมเป็นไงการทำงานมันยากขึ้นไหมครับเพราะจากจากเริ่มแรกจากเป็นเด็กช่างก่อนเนอะค่อยๆไต่ระดับมาพอมาวัยหนุ่มแล้วอันนี้มาเป็นมือปืนอะไรเงี้ยครับ
อ่าความยากในการทำงานใช่ไหมครับ
ครับ
ความยากในการทำงานอันนี้มันจะมันจะเป็นความยากมันก็ยากเรื่องเรื่องเรื่องคิวครับ
อืม
ในการถ่ายอันเนี้ยมากกว่าเพราะว่าเวลามันจะเร่งรีบบีบอัดนิดนึงเพราะว่าเรื่องนี้มันมันเปลี่ยน location เกือบทุกซีนเนี่ยครับ
อ่า
แล้วพอเวลาเราไป on lo ที่มันแบบเป็น outdoor เงี้ยครับพื้นที่แบบตลาดหรืออะไรเงี้ยครับมันก็จะมีเวลาจำกัดเงี้ยครับ
อืมครับ
ประมาณนั้นครับ
อืมเรื่องนี้ใช้เวลาทำประมาณกี่เดือนครับ
ถ่ายประมาณสามเดือนครับ
อืม
ครับอ่าเตรียมงานสามเดือนครับแล้วก็แต่โพสต์อะผมจะใช้เวลาโพสต์นานหน่อยครับโพสต์จะแบบว่าสี่ห้าเดือนประมาณเนี้ยครับ
อ่า อืมครับพอทำออกมาแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกมันตั้งใจไว้เหมือนกับสิ่งที่เราตั้งใจไว้ไหม
ครับ ชอบครับ ครับเหมือนครับ
อืมครับ
ชอบครับสนุกครับ
อ่าพี่พูดมองว่าผู้ชมจะได้รับอะไรจากเรื่องนี้บ้างนอกจากความบันเทิงความสนุกสนาน
ก็ได้รู้ว่าชีวิตของของมือปืนแล้วก็ความความสังคมเนี่ยครับแวดวงนี้วัฏจักรเนี่ยครับมันเป็นยังไงเงี้ยครับแล้วก็ผมอยากให้คนตั้งคำถามนะครับว่าร้ายกว่ามือปืนคือใครเงี้ยครับประมาณเนี้ยครับ
อืม อ่า ครับมันก็จะมีคำตอบในเรื่องนี้เนาะ
มีคำตอบแต่อาจจะไม่ชัดเจนผมว่าทุกคนรู้แหละครับ
อืม
ครับใช่ครับ
ครับอ่าอยากให้เล่าแบบว่าบรรยากาศในกองแบบว่าการทำงานเป็นยังไงบ้าง
สนุกครับเพราะว่าผมเป็นใช้ทีมงานที่เป็นคนที่รู้จักทำงานมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับใช่ครับผมมักจะใช้ทีมงานหรือแม้กระทั่งนักแสดงก็เป็นคนคุ้นเคยที่รู้จักกันอยู่แล้วครับ
อ่าคุ้นเคยมา ครับ
ก็เรื่องปัญหาในการทำงานก็จะน้อยครับ
อืม
แต่ก็จะยากในการนะครับ location นะครับมันต้องเปลี่ยนเรื่อยๆเซตมันต้องเปลี่ยนเรื่อยๆครับจะจะมีความยากนะตรงนี้ครับ
อืม ก็ต้องแข่งกับเรื่องเวลาเรื่อง location
ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับ
ครับ
พอเป็นทีมงานที่เราคุ้นเคยเนี่ยมันทำให้การทำงานเราคล่องตัวง่ายขึ้นไหมครับ
เยอะเลยครับพี่
อืม
ครับ
ครับอ่ะอยากให้พูดถึงนักแสดงที่แบบเรา cast มาทำไมแบบว่าต้องเป็นพี่แหลมมารับบทมือปืนอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ ครับคือพี่แหลมครับคือด้วยความบังเอิญนะครับผม ผมพอผมไปเจอพี่คนที่มาให้ข้อมูลจริงๆครับ character ค่อนข้างที่จะเหมือนกันมากคือตัวเล็กๆเหมือนกันพูดเงียบๆเบาๆเงี้ยครับเหมือนกันเนี่ยครับ
อืม ครับ
แล้วก็เฟยก็จะมีคนในกลุ่มของที่ผมไป research มาก็จะแบบตัวใหญ่ๆเหมือนเฟยเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็พงพางอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ character ที่วางไว้เงี้ยครับประมาณนี้ครับ
ครับ อืม
ครับ
เป็นก็เหมือนเราดู character ที่เหมาะสมกับตัวละครแล้วก็
ใช่ใช่ครับ
แขนนักแสดงมา
ครับ
แล้วกับฟ้าครับเป็นครั้งแรกที่พี่พุทธได้ร่วมงานเนาะ
ครับ ครั้งแรกครับ ครับแล้วก็เป็นนางเอกคนแรกที่แบบเต็มๆเรื่องเงี้ยครับ
อ่า
ครับ
ครับทำไมถึงต้องเป็นฟ้า
อ่าฟ้าผมชอบผมชอบการแสดงของฟ้าตั้งแต่ตอนที่เล่นหนังของพี่เต๋อครับ How to ทิ้ง
อืมครับ
ครับ How to ทิ้งก็คือชอบอยู่แล้วเงี้ยครับแล้วก็บวกกับตอนแรกบทในเรื่องผมไม่ได้เขียนชื่อสายครับชื่อฟ้าเลยครับ
อ่า
ครับแล้วก็ก็ผมกับนัทก็สนิทกันอยู่แล้วครับก็เลยส่งบทให้นัทบอกนัทลองอ่านดูหน่อยดินัทบอกส่งให้ผมทำไมผมไม่ได้เล่นผมก็แบบเออลองอ่านหน่อยเลยขอคอมเมนต์เนี่ยแต่คือในใจก็คือแอบเตาะตั้งแต่แรกแล้วจน
อืม อ่าเราตั้งใจไว้แล้วอ่า
ใช่ครับพอตอนหลังก็แบบว่านัทอยากชวนฟ้ามาร่วมโปรเจกต์ด้วยเงี้ยครับ
อืม
นัทก็บอกเดี๋ยวคุยให้ตอนแรกก็ยังกังวลว่าแบบฟ้าอ่านบทแล้วจะรับหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อ่าครับ
ครับประมาณครับ
อืมแต่ทางฟ้าก็ say yes ตอบ
ครับใช่
ง่ายๆเลย
ครับ
อืมครับ
ก็ต้องไปไปไปมีไปคุยก่อนว่าอยากผมอยากเล่ามุมมองตัวทรายตัวนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็มีคุยกันก่อนเนี่ยครับ
อ่า อืมครับ
ครับ
อ่าอย่างการที่จะทำหนังเรื่องหนึ่งอ่ะ
ครับ
พี่พุทธมีแรงบันดาลใจหรือได้ไอเดียจากไหนมา
อันนี้เหรอครับอันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบสมมุติถ้าในวงการที่ผมรู้มาเงี้ยครับผมเริ่มมาจากเด็กช่างใช่ไหมครับแล้วก็มาวัยหนุ่มอะมันเป็นวัฏจักรอยู่แล้วครับมันเป็นวัฏจักรที่แบบเกเร
อืม ครับ อืม อ่า
ติดคุกพอติดคุกปุ๊บพออยู่ในคุกปุ๊บแล้วยังยังยังเขาเรียกว่าสดครับ
ครับ อ่า
แล้วพอจะออกมาปุ๊บก็จะมีคนแบบว่าออกไปจะทำอะไรถ้าไม่มีอะไรก็มาอยู่กับพี่ไหมมาอยู่กับเฮียไหมมาอยู่กับป๋าไหมอะไรประมาณเนี้ยมันเลยเป็นที่มามันเหมือนเป็นจักรวาลจักรวาลของโลกใบเนี้ยครับโลกอีกอีกอีกมุมนึงอะครับของของของที่ผมรู้มาประมาณเนี้ย
ครับ อืม ครับ อืม ครับมันก็เหมือนเป็นการเดินทางของตัวละครตั้งแต่วัยวัยวัยรุ่นเนาะมาเรื่อยๆจนมาถึงวัยผู้ใหญ่
ครับ ใช่ ครับใช่
แล้วอย่างนี้มันจะสร้างความกดดันให้เรื่องต่อไปไหมอะ
ก็สร้างครับแต่ผมผมเรื่องต่อไปโปรเจกต์ต่อไปผมไม่ได้จะทำแก๊งละครับมันอาจจะเป็นแบบอีกอีกแบบนึงไปเลยเงี้ยครับแต่ไม่ใช่หนังรักไม่ใช่หนังตลกแน่นอนครับ
อ๋อ อืมแต่ยังคงความแอคชั่นเหมือนเดิมไหมครับ
ครับดราม่าแอคชั่นเหมือนเดิมครับ
อืมครับคิดยังไงที่แบบว่าคนมองว่าพี่พุทธเนี่ยเป็นผู้กำกับสายแอคชั่นแต่ว่าเป็นแบบแนวย้อนยุคนะแปดศูนย์เก้าศูนย์อะไรเงี้ยครับ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็แอบกดดันนะพี่ครับแอบแอบแอบกดดันแล้วก็มีความเหนื่อยครับ
อืม
ครับ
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 ก็กดดันขึ้นเรื่อยๆแต่ละเรื่อง
ใช่ครับกดดันขึ้นเรื่อยๆตลอดเลยครับ
อืมเพราะคนก็จับตามองนะเพราะว่าต้องยอมรับว่าโฟร์คิงตั้งแต่ภาคแรกมันประสบความสำเร็จมาก
ครับ
อืมครับแล้วในแง่มุมของผู้ชมอย่างเงี้ยครับพอเขาจับตามองเนี่ยมันทำให้การทำงานเรายิ่งยากขึ้นไหมครับพี่
ครับ เอ่อเรียกว่ากดดันมากๆที่สุดเลยล่ะครับเพราะว่า
อืม
ถ้าถ้าถ้าไม่มีคนดูไม่มีพี่ๆที่เขา support ผมคนดูเราเนี่ยก็จะไม่มีผมก็จะไม่มีหนังที่สไตล์อย่างนี้ที่ผมทำด้วยไงมันก็เลยต้องทำให้เขาแบบ
อ่า อืม
ถูกใจถูกปากเขามากที่สุดเนี่ยครับ
ครับ
ครับ
อืมลายเส้นเรามาจะมาทางนี้ตลอดไหมครับแอคชั่นอะไรอย่างนี้ไหม
ดราม่าแอคชั่นครับประมาณนั้นครับ
อ่าก็จะยึดทางนี้เป็นหลักเนาะ
ครับ ครับใช่
พี่รุธมองวงการบันเทิงเอ่อวงการภาพยนตร์ไทยเป็นไงบ้างครับ
ปีที่แล้วอะดีผมยิ้มได้ยิ้มออกเลยครับแบบมันมันดีมากมันสวยงามมากครับแต่ปีนี้แอบกังวลมัน
อืม ครับ อืม
มันไม่เป็นดั่งที่คิดเนี่ยครับอย่างแบบพี่ๆอย่างแบบอย่างเสือก็ผมคิดว่าแบบโหน่าจะร้อยตั้งนานแล้วเนี่ยก็ยังไม่ร้อยแบบผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือแม้กระทั่งอนงสองเนี่ยก็แอบกลัวว่าแบบ
อ่า อืม
คนดูเขา จะทิ้ง พวกเราหรือเปล่าเนี่ยครับแต่ผมว่าไม่คงไม่คนดูคงไม่ใจร้ายครับผมหวังว่านะครับ
ครับ
ครับ
อืมมันอาจจะเป็นพวกอ่าองค์ประกอบสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆส่งผล มาถึงผู้ชมนะ
ผมว่ามีมีมีส่วน
มีส่วน
มีส่วนด้วยครับแต่ก็อาจจะไม่ไม่มาก
อืมครับ
ครับครับ
แล้วมองว่าทิศทางหนังไทยอะมันจะเป็นแนวไหนยังไงอะครับ ที่แบบว่ากระแสตอบรับดีๆอะไรเงี้ย มันต้องเป็นหนังประเภทไหนยังไงสำหรับความคิดเห็นของพี่พุทธ
สำหรับผมครับ
อืม
ผมว่ามีความหลากหลายครับ ที่ไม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 ่
อืม
ไม่ปล่อยอะไรที่ เป็นเป็นแบบเดิมๆเงี้ยครับประมาณนะครับมีทางเลือกให้เขาได้เลือกเงี้ยครับ
อ่า อืม
ครับ
ครับ อ่าด้วยความที่พี่พุทธก็เข้ามาในสายภาพยนตร์ไม่ไม่นานประมาณสามเรื่องเนาะสามเรื่องอยากให้แนะนำแบบคนรุ่นใหม่ที่แบบเขามีความสนใจอยากจะเป็นผู้กำกับแบบอย่างเราเงี้ยมองเราเป็นไอดอลเงี้ยครับ
ครับ ครับ
อืมมันต้องเริ่มจากอะไรยังไงครับพี่พุทธ
ผมว่าหาตัวเองให้เจอก่อนเลยครับ
อืม
ครับหาตัวเองหาแนวที่ตัวเองชอบให้เจอเงี้ยผมเข้าใจนะครับว่ามัน มันยากเพราะว่าน้องๆหรือบางทีแบบพี่ๆหลายคนยังไม่มีแบบ ไม่มี สนามให้ลงไอ้เนี่ยครับแต่แต่ต้องดูก่อนว่าสมมติว่า
อืมครับ
ถ้าทำหนังรักตัวเคยทำหนังสั้นหนังรักแล้ว ชอบไหมสนุกไหม
อืม
เป็นยังไง enjoy กับผลงานนี้รักมันมากแค่ไหนครับผมว่าเดี๋ยวจะถ้าถ้าหาเจอแล้วรู้สึกว่าโอ้ทำหนังสไตล์นี้แล้วชอบจังเลยก็
ครับ
พอเจอแล้วก็สู้ไปอย่าหยุดเงี้ยครับผมเชื่อว่าทำได้เงี้ย
อืม สิ่งสำคัญคือต้องค้นหาตัวเองก่อน
ใช่ครับ
อืมครับ
ครับ
อ่ะทีนี้ขอพูดถึงโฟคิงมันจะมีภาคสาม ต่อไหมหลายคนก็แบบว่ารอคอยจับตามอง
ผมอ่ะไม่กล้าตอบไม่แน่ใจครับ
อืม
ครับยังตอบไม่ได้เลยครับ
อ่าก็ต้องรอ
ครับ ยังไม่รู้อนาคตเลยครับ
ความเหมาะสม
ใช่ครับ
อนาคตเนาะ
ครับ
อืมโอเคครับอยากให้ฝากภาพยนตร์เรื่องมือปืนครับพี่พุทธ
ครับก็ขอฝากมือปืนด้วยนะครับยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนพฤศจิกายนนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์ครับก็ ทีมงานของผม ตั้งใจกันมากๆครับแล้วก็ อยากจะขอฝากความเมตตาจากพี่ๆคนดูทั้งหลายครับผมผมไม่ได้แค่จะฝากของผมคนเดียวครับอยากให้แบบพวกเราคนทำหนังไทยครับได้ได้ได้เฮไปด้วยกันได้ส่งความสุขให้คนดูแล้วก็คนดูก็มอบความสุขกลับมาให้คนทำหนังของ พวกผมทุกคนวงการจะได้ขับเคลื่อนไปให้มัน มันดีขึ้นมันโตขึ้นเพราะว่าถ้าคนดูแบบปล่อยมือเราเราก็ไม่รู้จะ เราก็ไม่รู้จะปีนขึ้นไปบนหน้าผายังไงแล้วครับพี่
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ